สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีเช้าวัน ศุกร์ที่ 12 นะคะ จะปากกาจะให้หน่อย วันศุกร์ที่ 12 นะคะมาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดวันนี้นะคะหุ้นมัดรวมวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 นะคะ ตัวเด่นหุ้นมัดรวมวันนี้นะคะแอดให้ไป 8 4 9 5 1 2 วิ่งรูด 8 กับ 4 นะคะจับวินในตารางก็จะมี 8 5 5 8 4 5 5 4 4 9 9 4 8 9 9 8 6 7 7 6 1 2 2 1 0 4 4 4 0 แล้วก็4224 นะคะเบิ้ลก็จะมี 44 55 00 ส่วนตัววิ่งรูดตัวฟันนะคะตัวเจาะของแอดก็จะมี 8558 4554 8998 แล้วก็ 4224 นะคะ ส่วนตัวฟันของแอดนะคะตัวฟัน นี้นะฟันรอบเช้าแอดฟัน 8 นะคะ รอบเช้าแอดฟัน 8 แล้วก็รอบบ่ายแอดฟัน 4 นะคะหรือใครจะเอาไปฟันทั้ง 8 กับ 4 ก็ได้นะคะทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายนะคะเมื่อวานแอดให้ฟัน 9 กับ 5 ไป 95 มาบ่อยมากเลยนะคะทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะแอดเน้นวิ่งรูดเด้อ ไปแล้วจ้าร่ำรวยรวยกันทุกคนเด้อวันนี้วันพระอย่าลืมสวดมนต์ทำบุญใส่บาตรด้วยนะคะไปแล้วจ้า